มาดูข่าวสีสันในต่างประเทศกันบ้างนะครับ ธรรมดาเราจะเลี้ยงสุนัขที่เขามีชีวิต แต่คราวนี้เป็นสุนัขหุ่นยนต์ของบริษัทบอสตัน
อืม
ไดนามิกนะครับเขาเผยโฉมออกมาว่าสุนัขหุ่นยนต์ตัวนี้มีรูปร่างที่ผอมเพรียวบาง แล้วก็ถือว่าอาจจะเป็นสุนัขที่คล่องแคล่วที่สุดด้วยนะครับ บริษัทบอสตันไดนามิกนะครับผลิต หุ่นยนต์รายสำคัญของสหรัฐภายในเครือ Google ได้เผยโฉมเจ้าสปอต นี่รูปร่างหน้าตาของเจ้าสปอตเอ๊ะน่ารักหรือน่ากลัวดี
อืมเขายังไม่มีหัวใช่ไหม
<laughs> ยังไม่มีหัวนะเป็นหุ่นยนต์สุนัขรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และยังมีระบบไฮดรอลิกช่วยในการเคลื่อนไหวจุดต่างๆของร่างกายด้วยนะครับ โดยในวิดีโอเปิดตัวจะเห็นเจ้าสปอตเนี่ยเดินในตัวอาคารและก็นอกอาคาร แล้วก็ถูกคนเนี่ยใช้เท้าถีบเข้าไป ก็ยังสามารถกลับมาทรงตัวได้นะครับ โดยใช้ระบบเซ็นเซอร์เป็นตัวนำทาง โดยเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มีน้ำหนักถึง 73 กิโลกรัม แต่ว่าเขาอาจจะถือว่าเป็นหุ่นยนต์รุ่นที่ผอมบางที่สุด กระฉับกระเฉงที่สุดในบรรดาหุ่นยนต์สุนัขที่ทางบริษัทเคยผลิตมาขึ้นบันไดได้ด้วย
อ๋อนี่ เมื่อกี้ตอนเดินดูเหมือนไม่ค่อยมั่นคงแต่ตอนขึ้นบันไดดูกระฉับกระเฉงนะ
นี่เดินตามทางขรุขระได้ด้วยนะครับ สุนัขหุ่นยนต์รุ่นก่อนๆเนี่ยจะเน้นใช้งานเพื่อการบรรทุกสิ่งของหนักๆ แต่ว่าเจ้าสปอตถูกออกแบบมาให้ใช้งานด้านการค้นหาและกู้ภัย รวมทั้งสอดแนมวิ่งได้ด้วยนะครับ
อ๋อ วิ่งเหยาะๆกันได้
ใช่ครับ วิ่งเป็นคู่ก็ได้ นี่เดินคู่กันก็ได้
เออเดินชนกันอีกเอ้า
<laughs> นะบริษัทบอสตันไดนามิกถูก Google เข้าซื้อกิจการเมื่อเดือนธันวาคมปี 2556 นะครับ โดยก่อนหน้านั้น บอสตันไดนามิกมีผลงานสำคัญที่สร้างชื่อเช่น หุ่นยนต์ที่สามารถวิ่งได้เร็วที่สุดในโลก เหมือนเสือชีต้าเลย และก็ยังสามารถกระโดดได้สูงถึง 9 เมตร 14 เซนติเมตร
โอ้
สูงนะ รวมทั้งยังเคยออกแบบหุ่นยนต์วิจัยเคลื่อนที่ให้แก่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐด้วย ล่าสุดก็ออกมาตัวนี้แหละครับ เจ้าสปอตแม้หน้าตาจะ <laughs> น่ากลัวนิดหนึ่งนะแต่เขาก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ